ตำนานรักต้องห้ามระหว่างมนุษย์กับปีศาจงูขาว นางงูขาวผู้บำเพ็ญเพียรมานับพันปี เพื่อจะได้เกิดมาพบคนรักในชาติภพใหม่ แต่ความรักครั้งนี้ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวัง เมื่อหลวงจีนผู้ศรัทธาในธรรม เห็นว่านี่คือความผิดธรรมชาติ เขาจึงหาทางแยกทั้งสองออกจากกัน ระหว่างความรักกับความถูกต้อง ใครกันที่จะชนะ โอ้ว้าว ทั้งโรแมนติก ทั้งเศร้า และแฝงกลิ่นอายลึกลับสุดขนลุก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะตื่นเต้นแค่ไหน เรามาดูกันได้เลย
ตำนานนางพญางูขาว การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนยอดเขาเป่าซื่อซาน ริมทะเลสาบซีหู ณ เมืองหางโจวประเทศจีน มีเจดีย์โบราณชื่อว่าเจดีย์เหลินเฟิง ใต้ฐานของเจดีย์มีตำนานเล่าขานกันว่า เป็นสถานที่ที่พระเถระผู้มีอาคมสูง หลวงจีนฝ่าไห่ ได้จองจำนางพญางูขาว เพราะว่านางไปเกิดความรักกับมนุษย์ ซึ่งผิดกฎสวรรค์ ไป๋ซู่เจินเป็นปีศาจนางพญางูขาวที่บำเพ็ญตบะยาวนานถึงหนึ่งพันปี จนสามารถแปลงกายเป็นหญิงสาวผู้งดงามได้ เสี่ยวชิง ปีศาจนางพญางูเขียว บำเพ็ญตบะห้าร้อยปี นางพญางูทั้งสอง เป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน การพบกันครั้งแรก วันหนึ่งไป๋ซู่เจินและเสี่ยวชิง นางปีศาจทั้งสองได้แปลงกายเป็นมนุษย์ และได้เดินเล่นในตลาด ริมทะเลสาบซีหู มีชายหนุ่มผู้ร้ายเข้ามาลวนลามหญิงงามทั้งสอง เสี่ยวชิง โกรธจัด เตรียมใช้ฤทธิ์จัดการชายผู้ร้าย แต่ไป๋ซู่เจินห้ามไว้ เพราะว่ากลัวความรักของเธอทั้งสองจะแตก ว่านางทั้งสองคือปีศาจ จังหวะนั้นซีเซียนเดินมาเห็นพอดี จึงเข้ามาช่วยและต่อว่าชายผู้ร้ายนั้น แต่เสี่ยวชิงผู้เป็นน้องสาวยังโกรธไม่หาย พยายามที่จะใช้ฤทธิ์ทำร้ายชายผู้ร้ายที่มาลวนลามนางทั้งสองให้ได้ ไป๋ซู่เจินเมื่อเห็นจังหวะไม่ดี จึงได้ดึงเสี่ยวชิงออกไปจากที่ตรงนั้น และกลับมาที่ซีเซียนและชายผู้ร้ายได้ถกเถียงกันไม่หยุด ซีเซียนโกรธจัด จึงได้ต่อยไปที่ปากชายผู้ร้ายทำให้ชายผู้ร้ายได้สวนคืน โดยการใช้มีดแทงเข้าไปที่ท้องของซีเซียน เมื่อชาวบ้านเห็นดังนั้นก็พากันตกใจ จึงเข้ามาช่วยจับกุมชายผู้ร้าย และช่วยเหลือซีเซียน เมื่อเสี่ยวชิงใจเย็นขึ้น ไป๋ซู่เจินก็ได้พานางกลับมาที่เกิดเหตุ ทั้งสองนางเมื่อได้เห็นเหตุการณ์ ที่ซีเซียนโดนทำร้าย ก็ได้รู้สึกผิดมากที่เป็นต้นเหตุให้ชายหนุ่มต้องบาดเจ็บสาหัส ทั้งสองจึงได้พาชายหนุ่มกลับไปรักษาที่พักของตน จุดเริ่มต้นของความรัก ไป๋ซู่เจินปีศาจงูขาว ได้คอยดูแลซีเซียนทุกวัน ตบะที่นางบำเพ็ญมานับพันปีทำให้ร่างกายของชายหนุ่มฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว นางรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของชายหนุ่มมาก จึงคอยดูแลเขาเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่นางกำลังเช็ดตัวให้ชายหนุ่ม หัวใจของนางก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยน และความรู้สึกผูกพัน ในความสงบนั้น นางระลึกได้ว่าซีเซียน คือชายที่เคยช่วยชีวิตนางไว้เมื่อในอดีตชาติ ตอนที่นางยังเป็นเพียงงูขาวธรรมดา และกำลังจะถูกฆ่าด้วยคนใจบาป นางจึงจดจำเขาไว้มาโดยตลอด และซีเซียนก็คือชายที่นางเฝ้ารอมานานแสนนาน ซึ่งเป็นชายที่นางยอมบำเพ็ญตบะนับพันปี เพื่อจะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับชายผู้นี้ เสี่ยวชิงปีศาจงูเขียว สังเกตความรู้สึกของพี่สาว และยิ้มบางๆ ความรักได้เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ และเริ่มเติบโตอย่างมั่นคง หลังจากวันนั้นไป๋ซู่เจินและซีเซียน ก็ได้สนิทสนมกันมากขึ้น ทั้งสองทำกิจกรรมร่วมกัน ชมดอกบัวที่เบ่งบาน หัวเราะพูดคุย แลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิต โดยมีเสี่ยวชิงอยู่ข้างๆ เวลาผ่านไป ความรักของทั้งสอง ค่อยๆเติบโตเป็นความรักที่ลึกซึ้ง จนสุดท้าย ทั้งสองก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกัน การแต่งงานและเปิดร้านขายยา เมื่อความรักของทั้งสองแน่นแฟ้น ทั้งสองตัดสินใจแต่งงาน และซีเซียนเห็นว่าไป๋ซู่เจินนั้นมีความสามารถในการรักษา จึงได้เปิดร้านขายยา ด้วยกันริมทะเลสาบซีหู เพื่อช่วยรักษาผู้คน โดยมีเสี่ยวชิง อยู่เคียงข้างคอยปกป้อง ชีวิตของทั้งสองมีความสุขมาโดยตลอด แต่ความสามารถในการรักษาของไป๋ซู่เจินได้โด่งดังไปทั่วหน้า ข่าวลือว่านางนั้นเป็นหมอเทวดา สามารถรักษาได้ทุกโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่เจอ แม้กระทั่งอาการป่วยที่เกิดจากปีศาจนางก็สามารถรักษาได้ จึงทำให้เรื่องนี้ได้โด่งดังจนไปถึงหูของหลวงจีนผู้ปราบปีศาจชื่อว่าหลวงจีนฝ่าไห่ และเมื่อหลวงจีนฝ่าไห่ได้ทราบเรื่อง ก็ได้เกิดความสงสัยในความสามารถของไป๋ซู่เจินเป็นอย่างมาก การมาถึงของหลวงจีนฝ่าไห่ จนวันหนึ่ง หลวงจีนฝ่าไห่ผู้ทรงฤทธิ์จากวัดจินซานก็ได้เดินเข้ามาในร้านขายยาของทั้งสองตามเสียงร่ำลือ ทันใดนั้น ที่หลวงจีนฝ่าไห่ก้าวเข้ามา พลังตบะของไป๋ซู่เจินทำให้หลวงจีนรู้ทันทีว่าที่นี่มีปีศาจ และเมื่อหลวงจีนได้เห็นไป๋ซู่เจินก็ตกใจ และได้รู้ทันทีว่านางไม่ใช่มนุษย์ หลวงจีนฝ่าไห่เดินไปคุยกับซีเซียนลับหลังและบอกกับเขาว่าภรรยาของเขาไม่ใช่มนุษย์ หลวงจีนเข้มงวด
เจ้าสาวของเจ้ามีพลังที่ไม่ธรรมดา นี่คือปีศาจงูขาว
ซีเซียนตกใจและไม่เชื่อ
ท่าน ที่ท่านได้พูด หมายความว่าอย่างไรครับ
หลวงจีนพยายามอธิบายให้สีเซียนฟังอย่างละเอียด แต่สีเซียนก็ยังไม่เชื่อ หลวงจีนจึงได้เอาเหล้าสงหวงให้สีเซียน ซึ่งเหล้านี้มีสรรพคุณสามารถถอนพิษงูได้ หลวงจีนกล่าวว่า
นี่คือเครื่องทดสอบ ให้ภรรยาเจ้าดื่มเถอะเมื่อถึงเทศกาลไหว้บาจาแล้วเอาเหล้าให้นางดื่ม ความจริงจะปรากฏเอง
เมื่อถึงเทศกาลไหว้บาจา ชาวบ้านพากันไปวัด แต่ไป๋ซู่เจินนางรู้ตัวดีว่าไม่สามารถเข้าวัดได้ จึงได้แต่เฉลิมฉลองกับสามีที่บ้าน ส่วนซีเซียน ถึงแม้จะลังเลกับคำพูดของหลวงจีน แต่ก็ทำตาม และได้รินเหล้าให้กับภรรยาตัวเองดื่มก่อนกินข้าวไม่นาน ไป๋ซู่เจินก็ล้มลงกับพื้น นางได้ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เสี่ยวชิงตะโกนขึ้นมาทันทีว่า พี่ซู่เจิน ท่านเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น แต่ทันใดนั้น ร่างของไป๋ซู่เจิน ก็ได้คืนร่างงูขาว ตามตบะ ที่นางได้บำเพ็ญมานาน สี่เซียนเห็นดังนั้น ก็ได้ตกตะลึง ตกใจสุดขีด ไม่เชื่อในสายตา จนช็อกตาย เมื่อไป๋ซู่เจิน ได้เห็นสามีของตนนอนตายอยู่ นางก็อยากจะช่วยสามี จึงได้ออกเดินทางไปขโมยสมุนไพร วิเศษที่มีพลังมหัศจรรย์ สามารถชุบชีวิตมนุษย์ได้ และในตอนนั้น นางก็ได้ตั้งครรภ์กับสี่เซียนอยู่ นางเดินทางไปไกลหลายพันลี้ ไปยังเทือกเขาที่มีสมุนไพร ได้เจอกับทหารยามที่พิทักษ์รักษาสมุนไพรอยู่หลายคน และไม่ยอมให้ใครนำสมุนไพร ไปได้ ทหารได้กล่าวว่า
เจ้าคิดว่าการบำเพ็ญตบะของเจ้าแค่พันปี จะสามารถสู้ได้กับพวกเรา ผู้พิทักษ์สมุนไพรวิเศษนี้ได้งั้นหรือ
จากนั้น จึงเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น ด้วยความที่ทหารมีตบะแกร่งกล้า และมีจำนวนมากกว่า อีกทั้งนางปีศาจงูขาว ก็กำลังตั้งครรภ์ นางจึงสู้ไม่ได้ ด้วยร่างกายที่บอบช้ำและอ่อนแรง เต็มไปด้วยบาดแผลจากการต่อสู้ นางจึงได้เล่า อดีตชาติของนางกับสามี ให้แก่ผู้เฝ้าสมุนไพรฟังว่า เหตุที่นางหลงรักสี่เซียน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ในอดีตชาติ เมื่อครั้งที่นางยังเป็นเพียงแค่งูขาวธรรมดานั้น ได้มีคนที่พยายามจะฆ่านาง แต่มีชายหนุ่มผู้มีจิตใจงดงาม เข้ามาช่วยนางไว้ จากนั้นมา นางจึงได้จดจำชายผู้นี้ได้เป็นอย่างดี และได้มุ่งมั่นบำเพ็ญตบะยาวนานนับพันปี เพื่อที่จะได้เป็นมนุษย์ จนกระทั่ง นางสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ และแล้วชายผู้นั้นก็ได้กำเนิดมาอีกครั้งในชาตินี้ นั่นก็คือสี่เซียน สามีของนางเอง และเมื่อเหล่าทหาร ผู้คุ้มกันสมุนไพรได้ฟังดังนั้น ก็ได้ซาบซึ้งกับความรักของนาง จึงปล่อยนางไป พร้อมกับสมุนไพรวิเศษ แต่ก่อนที่นางจะไป ทหารผู้หนึ่งได้พูดกับนางว่า
เมื่อเจ้า ได้ตัดสินใจนำสมุนไพรนี้ไป เจ้าจงจำไว้ว่า มันมีสิ่ง ที่เจ้าต้องแลก
นางปีศาจงูขาว ได้กล่าวตอบกลับทหารว่า ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไร ข้าก็ยอม ขอเพียงสามีของข้า ได้ฟื้นคืนชีวิต กลับมา เมื่อนางปีศาจงูขาว ได้มาถึง ก็ได้รีบนำสมุนไพร ช่วยชีวิตสี่เซียน เมื่อสี่เซียนฟื้นขึ้นมา จึงได้รู้ว่า ปีศาจงูขาวนั้น รักตนเองมากเพียงใด เขาจึงไม่สนใจชาติกำเนิดของภรรยาของตนเอง และตัดสินใจครองคู่กับไป๋ซู่เจินต่อไป แต่ทว่า เมื่อหลงจีนฝ่าหายทราบเรื่อง ก็ไม่ยอม เหตุเพราะถ้ามนุษย์อยู่กับปีศาจ จะทำให้อายุขัยของมนุษย์นั้นสั้นลง หลวงจีนฝ่าไห่ จึงได้หลอกให้ซีเซียน ไปกักขังไว้ที่วัดจินซาน ทำให้ปีศาจงูขาวโกรธมาก จึงได้มาที่วัดจินซาน พร้อมกับนางปีศาจงูเขียว เพื่อทวงสามีของตนคืนจากหลวงจีนฝ่าไห่ นางปีศาจงูขาวไป๋ซู่เจิน ได้ร่ายมนต์นำกองทัพจากบาดาล เข้าโจมตีวัดจินซาน และได้ร่ายมนต์ให้บังเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์พังเสียหาย หลวงจีนที่อยู่ในวัดหลายรูปก็ได้พากันจมน้ำตายเสียชีวิต ซึ่งเป็นครั้งแรก ที่นางปีศาจงูขาว ได้ก่อกรรมหนักครั้งใหญ่ แต่นางปีศาจทั้งสองก็ไม่อาจสู้กับหลวงจีนฝ่าไห่ที่มีอาคมแกร่งกล้ากว่าได้ อีกทั้ง ไป๋ซู่เจิน ก็ยังตั้งครรภ์อยู่ นางทั้งสองจึงได้หนีเอาตัวรอด และไป๋ซู่เจิน ก็ได้หนีมาเจอซีเซียน ซึ่งซีเซียนก็ได้หนีน้ำท่วม มาพอดี ทั้งสองเมื่อได้พบกัน ก็ได้โผล่เข้ากอดกัน ร่ำไห้วิงวอนให้สวรรค์เห็นใจในความรักของพวกตน และในสถานที่นั้นไป๋ซู่เจิน ก็ได้คลอดลูก ได้ให้กำเนิดบุตรชายของซีเซียนพอดี แต่ทันใดนั้น หลวงจีนฝ่าไห่ ก็ได้ตามมาทัน หลวงจีน ได้ใช้อาคมแยกร่างของทั้งสองคนออกจากกัน ทั้งสอง ร่ำไห้ โอดครวญด้วยความโศกเศร้าและน่าเวทนาอย่างที่สุด และในขณะเดียวกัน นางปีศาจงูขาว ก็ได้ตะโกนไล่ให้เสี่ยวชิงรีบหนีไป เสี่ยวชิงรู้ดีว่า ตนเองนั้นไม่สามารถสู้หลวงจีนได้ และตนเองก็ได้บาดเจ็บสาหัส จึงได้จำใจหนีไปก่อน หลายปีต่อมาหลังจากที่นางปีศาจงูขาวถูกกักขังไว้เนิ่นนาน นางปีศาจงูเขียวเสี่ยวชิง ได้บำเพ็ญตบะจนแกร่งกล้า นางได้กลับมาช่วยเหลือไป๋ซู่เจิน ผู้เป็นพี่สาว ปีศาจงูเขียวเสี่ยวชิง สามารถเอาชนะหลวงจีนฝ่าหายได้ นางปีศาจงูเขียว ได้ทำให้เจดีย์เหลินเฟิงถล่มลงมา และได้บันดาลให้น้ำในทะเลสาบซีหูเหือดแห้ง นางพญางูขาวจึงสามารถออกจากเจดีย์ได้ จากนั้น ปีศาจงูขาว ไป๋ซู่เจิน ก็ได้กลับไปบำเพ็ญตบะต่อ เพื่อที่สักวันหนึ่ง จะได้แปลงร่างเป็นมนุษย์ และกลับมาครองคู่กับชายคนรักอีกครั้ง และในปัจจุบันก็ได้มีการสร้างเจดีย์เหรินเฟิงขึ้นมาใหม่ และในเจดีย์เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องตำนานความรักต้องห้าม ระหว่างนางพญางูขาวกับบัณฑิตหนุ่มไว้ด้วย ถ้าใครชอบ กดไลค์ กดแชร์คลิป กดติดตามช่องไว้นะคะ ส่วนใครถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาได้เลยจ้า ทางทีมงานของเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเฌอร์รีน เรื่องเล่าจากฟ้า ไว้ด้วยนะคะ